สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับมาพบพ้อกับจ่ากวางอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ กับข้าวกับน้ำมาฝากพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องเป็น กับข้าวบ้านเฮาอีกคือเก่าครับเป็นตำบักแตงครับแต่ว่ามันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มันมีดักแด้นำครับเอาดักแด้ใส่เทิงเห็นบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวพี่ตักให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับมันจะมีตอนดักแด้อยู่ขัวเรียบร้อยแล้วครับอันบ่ได้อยู่ข้างนอกครับตอนนี้ฝนตกครับก็เลยได้เข้ามาในบ้านนะครับภาพก็สิบ่ค่อยชัดปานใดเนาะพี่น้องผักแกล้มบ้านพี่น้องมีหยังแน่ที่ครับนี่ ผักเม็กครับจักเข้ากันบ่เข้าครับแล้วก็ดอกคาเนาะบักเขือ แล้วก็อันนี้ก็เป็นนั่นผักกาดหอมบ่หรือผักสลัดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นนั่นผักมะระ ถั่วงอก ผักกาด ขาวพี่น้องแล้วก็หน่อไม้น้อยน้อยน้อยนึงพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับเป็นเทื่อแรกครับที่ผมเฮ็ดเมนูนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแบบนี้เนาะลองเบิ่งครับแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง มาครับกินนำกันกับผมคือเก่าพี่น้องมา ตำดักแด้ใส่ บักแตงครับพี่น้อง นัวๆเนี่ยครับพี่น้อง เทื่อแรกนะครับพี่น้องที่ผมตำแบบเนี้ย ก็เรียกกันถึงแต่ตำบักแตงอย่างเดียวครับ แซ่บพี่น้องมันมันครับ มันเผ็ดๆครับพี่น้อง เอาผักเม็กคุยใส่ในจังหน่อยหนึ่งครับ <laughs> กะจังว่าพี่น้องครับ อยากกินหยังกะต้อง มักกินหยังกะนำครับพี่น้องครับ กะบ่เคยมีหรอกครับตำบักแตงใส่ดักแด้เนาะ ดักแด้นี่ก็สิเป็นบ้านแม่ใหญ่ผมอะครับ อยู่ศรีสะเกษ เนาะ เพิ่นเลี้ยงดักแด้ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมครับ บ้านแม่ใหญ่ผมอยู่พุ่นเด้อครับพี่น้อง เข้ากันครับพี่น้อง ต้องสิแก่ครับ เนี่ยที่จะมันๆครับพี่น้อง เอาขมตัดไปเนี่ยครับสักหน่อย ผู้มักดักแด้ถือใจครับพี่น้องครับผู้มักดักแด้ครับ ผู้มัก ตำบักแตงกับ ถือใจครับพี่น้อง เสียบลงไปนะครับ ผักเม็กอยู่ข้างบ้านผมครับ <laughs> มืดเลยนะครับพี่น้องตอนนี้มืดแล้ว มืดครับ ลงสาแน่มื้อนี้มาสาพี่น้อง เข้ากันอยู่ครับหลายๆอย่าง เนาะพี่น้อง เชื่อมาครับพี่น้องเชื่อมา บ่ได้ใส่พริกหลายครับ รสชาติประมาณใดดีครับพี่น้อง รสชาติเนี่ย เผ็ดแล้วก็มันจะมีความนัวของดักแด้ครับ ออกมันๆครับพี่น้อง เนื้อฝ่าห้องครับ เบิดแล้วครับพี่น้องครับ แซ่บครับพี่น้อง <laughs> รสชาติกะทิออกอัน รสชาติประมาณแบบว่า ตำบักแตงแล้วก็ใส่ ดักแด้เข้าไปเนี่ยมันสิออกมันๆเนี่ยพี่น้องเผ็ดกับมันผสมกันเข้ากันอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ผักประกอบกับนี่แหละครับบ่หลาย เนาะแซ่บๆกันครับเมนูง่ายๆครับพี่น้องครับ กันระหว่างการรับประทานนะครับบ่สุภาพจังใดนะครับคำเว้าคำจาบ่ดีจังใดหรือว่านะบ่สุภาพนะครับ จากกวางก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ เมนูนี้ก็เป็นง่ายๆครับตำบักแตงกับไตดักแด้นะครับค่อยพ้อๆกันคลิปหน้าครับคือเก่าครับพี่น้องครับมักก็กดไลค์ถึกอกถึกใจก็กดแชร์ครับอยู่ในบ้านครับมื้อนี้ นะภาพอาจสิบ่ดีจังใดก็ต้องขออภัยหลายๆครับค่อยพบพ้อกันใหม่นะครับกับจากวงในคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอไว้ตำนี้เด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ